เฮ้ยโอเคครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Natapat R15 ผมก็โคตรหนาวเลยวันนี้หนาวแบบ หนาวอยู่พอสมควรหรือว่าผมเป็นไข้วะ ผมอาจจะเป็นหวัดด้วยมั้ง ก็เลยหนาวกว่าเดิมนิดนึงหรือเปล่าวะ ติด debuff อะไรเนี่ย ก็วันนี้เป็นวันเปิดเทอม วันแรกของเทอม2แล้วผม เฮ้ยหนาวจังเลยอ่ะ ผมว่าแบบ แดดมันมีไหนวะ หนาวอยู่นะ ว่าผมคิดไปเองหรือว่าผมไม่ได้ไปคิดไปเองหรือเปล่า โคตรหนาวอ่ะ หนาวแบบหนาวจัดๆอ่ะ ปิดเทอมนี่หายไปนานเลย กล้องอะไรนะเขาเรียกว่า ไมค์พังทุกคน อันนี้เอาไมค์กากมาใช้เนี่ย ไม่รู้ว่าเสียงมันจะเท่าเดิมหรือว่าโอเคหรือเปล่านะทุกคนก็ อยู่ไมค์ก็พังเฉยเลย เกิดอะไรขึ้นกับไมค์ผม วันนี้ผมจะไม่ขับเร็วนะผม เพราะมันหนาว ผมปล่อยมือขับทุกคนยังได้เลย ระบบขับอัตโนมัติ แต่อย่าหาทำทุกคนผมพูดเล่น จริงๆปล่อยไม่ได้หรอกห้ามปล่อย ห้ามปล่อยเด็ดขาดก็เหมือน รักแล้วห้ามปล่อยนะผม คือรักเขาไปแล้วอ่ะแล้วเขาก็รักเราแล้วอ่ะเราห้ามปล่อยเข้าไปนะทุกคน อะไรของผมวะเนี่ย <coughs> ปล่อยมือขับโคตรเท่อะแต่อย่าหาทำทุกคน พูดเล่นนะอย่าทำนะ ใครดูผมตั้งแต่ปีที่แล้วบ้าง ปีที่แล้วผมน้ำท่วมโรงเรียนเอ้ยไม่ใช่น้ำท่วมบ้านนะทุกคน ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยว่าแม่งน้ำท่วมบ้านปีที่แล้ว เสียดายเหมือนกันนะเนี่ย วันนี้บรรยากาศสดใสด้วยไม่ร้อนเกินไป แล้วก็ไม่ได้หนาวเกินไป ตอนนี้ผมเริ่มปรับตัวได้แล้วเว้ยทุกคน แบบว่าทุกวันนี้ผมแม่งนอนแบบเที่ยงคืนอัพอะ แล้ววันนี้เมื่อคืนผมก็นอนเที่ยงคืนอะแต่เกือบตีหนึ่งไอ้เหี้ย กูได้นอนแค่5 ชั่วโมงเองอะ ผมได้นอน5 ชั่วโมงเองครับ โอ้ย 7:18 แล้ว เธอไปสายหรือเปล่าเนี่ยฝ้าขึ้นเต็มชิวผมเลยอ่ะ หิวน้ำอ่ะซื้อน้ำหน่อยดีวะ ขอแวะซื้อน้ำเซเว่นก่อนดีกว่า หิวไม่ไหว
A few moments later.
อ๋อไฟแดง ทุกคนว่าปลอกแฮนด์ผมมันจะตายหรือยังวะ ผมว่ามันจะตายแล้วนะ โอ้เสียตังค์เปลี่ยนปลอกแฮนด์อีก อันนี้มันทำไมมันตายไวจังวะ ทุกคนดูดิหรือว่ามันโดนอะไรวะ หรือว่ามันโดนแบบ มันโดนแดดเผาจนมันละลายหรือเปล่าวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้น หรือว่ามือผมมันร้อนเกิน หิวน้ำ หิวน้ำเว้ยหิวน้ำ อยากกินน้ำ โอ้ย ทุกคนมันจะสายเกินปะขออยากซื้อน้ำก่อนไอ้เหี้ยหิวน้ำ
A few moments later.
ป้าทุกคน let's go โอ Let's go to school ทุกคนว่าจะเห็นทางนี้มันเป็นทางเดิมตลอดเลยนะ เบื่อกันหรือเปล่าทุกคนแค่ทางเดิมอีกแล้วเนาะ ทุกคนอาจจะเบื่อแต่ผมไม่เบื่อนะเว้ย เปิดเทอมวันแรกรถมันจะติดหรือเปล่าอ่ะ มันก็ติดอะเนาะตามสเต็ปหรือเปล่า โอ้โห โคตรดัง ไม่ขับดังละเขตโรงเรียนละ นี่ทุกคนเชียงใหม่ก็ทำถนนใหม่นะเว้ย ผมบอกไปยังวะผมน่าจะบอกไปแล้วนะเว้ย ขนาดเนี้ย แต่มันทำไม่ครบแบบมันทำแค่ข้างนอกอ่ะสี่ทิศอ่ะ มันไม่ได้ทำข้างในอ่ะแล้วข้างในแบบ คุณนึกว่าดวงจันทร์ไหนอ่ะ ว้าฝาท่อก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมไม่ถมไปเลยวะ ไม่ต้องระบายน้ำกันแล้วเมืองเนี้ย จะเป็นเหมือนเรื่องฤดูฝนฉันมีเธอเมืองจมน้ำอ่ะ โอ้ยรถติดเว้ย ขอร้องมาโรงเรียนวันแรกผมไม่อยากมาสายด้วย ผมไม่อยากอยู่แถวสายอ่ะ ได้ไหมอ่ะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยมึงจะเลี้ยวมาเหี้ยเนี่ย แบบฟึบแบบวาร์ปรถเข้าไปข้างในเฮ้ยกูไม่ต้องมาติดตรงนี้แล้วอ่ะ โอ้ เฮ้ยไม่อยากมาโรงเรียนเลยอยากอยู่บ้านนอนเล่นเกมนอนอ้วนนะทุกคนจริงป่ะ ก็สำหรับใครที่มาดูถึงตอนนี้ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะผมหวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกคนไม่มากก็เยอะ เฮ้ย